เลยแล้วกันกูขี้เกียจรอละ
ชื่ออะไรวิชั่นชื่ออะไรใน TS ครับ
มาจังหวะนี้ฮะ
ดึงมาแล้วไม่ใช่เหรอ ฮัลโหลคนนี้ปะ
กำลังเตรียมตัวไปบุกธนาคารนะฮะกับแอดมิน
TS ฮัลโหล ขึ้นเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถ
แม่งนั่งรถกันเต็มเลยขี้เกียจรอละอ่านก่อนเลยแล้วกัน
บิ๊กเลสเร็วๆครับ
ทำไมวะเนี่ยกำลังจะออกจากเลเบลอ่ะ
กำลังจะออกละใกล้ละตำรวจ
กำลังจะเคลียร์จิวเนี่ย
ตำรวจเตรียมตัวตำรวจเขาไม่เคลียร์จิวกันเหรอ
บอกเขานี่ว่าเคลียร์จิวหมดแล้วธนาคารไม่มีตำรวจเหลือแล้ว
ไม่แหลกนะ
ผมไม่แหลก
ตำรวจเขาไม่เคลียร์จิวกันเหรอฮะ
แอดครับ เดี๋ยวรอคนชื่อ
เคลียร์ดิ
ก่อนนะครับแป๊บนึง
รอผมด้วยครับ ผมค้างหน้าแมปอยู่
เขาหลุดเขาหลุดเขาหลุด
ตำรวจน้อย ตำรวจน้อยอย่างงี้ต้องรีบไปปล้นนะฮะอยากได้ตังค์
ทำไมตอนกลางคืนเล่นเยอะกว่าตอนเช้าอีกงงเลย
แอด คนละ มาโต้เขาบอกเขาอยู่ห้องบนอ่ะ
คนนี้ชื่อเนี่ย
ชนทิ้ง
เขาอยู่
ตายเลยนะ
เขาบอกเขาอยู่ห้องบน
ผมดึงลงมาแล้วนะถามซิชื่อในทีเขาชื่อว่าอะไร
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับคนนี้ชื่อวิชั่นอ่ะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
กดไม่เขียว
ฮัลโหลครับ
ทางไหนก็ได้ที่ไม่ตาย
ชื่อบอบิลครับ BORBEW ครับ
อ๋อครับ
เฮ้ยสมากันโต้ สมากันโต้
ว่า
แล้วนั่น
อาร์ตจอดำอ่ะต้องรีคอมอ่ะ
ไปรีดีเดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่
เดี๋ยวมารีคอมนะ
ผมค้างหน้าแมปอยู่แล้วเนี่ย
คนค้างหน้าแมปก็รอก่อนครับเดี๋ยวผมดึงมาก่อนนะใครนี่เนาะ
ช้า
เอา
เอา
ลงจากรถไปประจำจุดครับขับรถไปจำ
เราไปนี่เลยตู้สามประตูบีเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งงัดนะเดี๋ยวผมเป็นคนงัดเอง
กดแต่งปืนกด
โอ้ยจนได้
แต่ไม่ได้
ที่ใส่กล้องอ่ะซื้อกล้อง
ใส่กล้อง
กดตัวไอแล้วลากกล้องใส่
แล้วก็ลากกล้องไปใส่
อ้าว จิวจบแล้วเหรอ
เดี๋ยว ตรงไหน
พี่ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้
ผมมีพาไม่ได้
ไปไป
พี่ตรงนี้
ตำรวจไปเคลียร์จิวกันนะ
ทอไว้เหรอ
ไปขึ้นรถไม่ได้วะ
มีป้าซ่อมซุ่มอยู่เหรอ
พร้อมแล้วครับแอดครับพร้อมแล้ว
แป๊บนึงผม
ประตูสอง ประตูสอง standby
ป้านะอย่าอยู่
อะไรบ้าง
ประตูซีครับประตูซีไม่มีใครมาเลยเหรอ
ไปดูประตู
มีอะไรอยู่ประตูไหนบ้างดูธนาคาร
ชื่อบิ๊กเลสนะครับประตูซีอ่ะ ประตูเอก็ไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวไป
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมพาไปคนที่ยังไม่ได้ไป
อ๋อเดี๋ยวแอดพาไป
ผมรอหน้าแมปอยู่เนี่ย
เออใครไม่มีแก๊งอ่ะใครไม่มีแก๊งอ่ะ
ซุ่มดูก็ได้
แล้วแอดจะดึงไปเหรอครับหรือว่าอะไรครับ
จะดึงไปไม่มี
โจคุกคุณเนี่ย
โอเคครับ
ไม่ได้ต้องจ้า
อาร์ตมันหลุดไหมอ่ะ
อาร์ตหลุดขึ้นรถกระบะรอเลย
ไม่ใช่
รถกระบะรอก่อน
โอ้ดีใจอ่ะ
อีกคนนึงอ่ะ
ก็กูไปไหนเนี่ย
ชื่อบิ๊กเลสอ่ะบิ๊กเลสอ่ะ
ปิดประตูด้วยดิประตูสองปิดด้วยดิ
เข้าไปอยู่นี่พี่พาเข้าไปประตูสองก่อน
ปิดประตูด้วยเนี่ย
คนที่ชื่อบิ๊กเลสนะครับตามผมมาครับบิ๊กเลสอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าผมว่าก็ไม่น่าใหม่ทุกคนแล้วนะ
ผมออมแรง
แต่คนบนรถกระบะขึ้น
ซื้อขนมมารอแจกเลยเอ้ยขึ้นรถกระบะ
โอ้โห
ขึ้นรถอะไรกัน
ขึ้นแล้วครับ
นี่มันแก๊งเก่าตูเลย
ไม่
ทำไม
บนรีเบลที่อยู่ในรีเบล
ครับขึ้นรถ
ฮะตำรวจมาแล้วเหรอ
ไฮเปอร์เอ็กไฮเปอร์เอ็กก็ไม่ค่อยใหม่
กันตรงนี้คนนึง
ชื่ออะไรนะ
เต็มเลย
ชื่ออะไรนะ
โจคุมานี่ครับ
ชื่อเทีย ครับคิว
โกโก้ก็ไม่ใหม่
โอ้ย
ดึงมาผิด
เออ
เออ
แก๊ง MBT อ่ะแก๊ง MBT เต็มหมดเลย
เฮ้ยมีคนยิงแล้วมีคนยิงแล้ว
ไปประจำจุดประจำจุด
แก๊งตัวเองนี่แหละครับ
บิ๊กเลสโดนมาตินมาตินคือใครอ่ะ
รอเขางัด
โดนยิงตายเฉยเลย
ไอพวกรอหลอย
โดนยิงที่ไหนอ่ะ
ตรงประตู
เอครับประตูเอ
อ่ะโกโก้ไม่มาอยู่ประตูนี้อ่ะ
มันมี sniper อยู่ไกลๆระวังซุ่มไว้
จะไปไหนอ่ะ
เจนหนึ่งว่าสไนอ่ะ
งงเลยผมวิ่งไปปุ๊บตาย
โดน
เฟิร์สไปเลยเฟิร์ส
เฮ้ยให้ผมไปประตูอะไรอ่ะ
ไปประตูซีประตูซีครับประตู
กันเลยประตูไหนคนน้อยดึงเลย
ประตูเอมี
เฟิร์สเฟิร์ส
ประตูซีก็ไม่มีโค้ด
ประตูบีคนเดียวเอง
ทุกคนฟังผมนะ
ครับ
MPT Go Go ไปประตู C
SUV ก็ได้โอ้โห
คิวไปประตู C
โอเคครับ
นูนุไปเฝ้า B อยู่แถวอยู่ตรงนั้นไว้ ส่วนวิชั่นไปเสริมประตู
เฮ้ยเบรกก่อน
ไปอยู่ทางขวา
เนี่ยผมอยู่ทางขวาปุ๊บตายเลย
เร็ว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 
ผม mark ให้ท่านมาตรงนี้
เอาคือเอาคนยิงเป็นไปทุกสามประตูใช่ไหมครับ
ทิวมาตรงนี้
ธุรกิจเยอะ
แล้วอย่างงี้ผมทำไงรอเกิดเหรอครับ
รอเกิดซื้อของเดี๋ยวผมพามา
G Force
ไปไหนอ่ะ
G Force ก็
ทิวเห็นใน map ไหมที่ผมมา
เห็นครับเห็นครับ
วิชั่นสีดำ
โอเคครับโอเคครับ
วิชั่นไปครับว่าวิชั่นสีดำครับครับ
เออยิงแล้ว
ฮะ
มีใครยิงกัน
ใช่ใช่
ผมโดนยิง
ให้ผมขึ้นมาตรงกระดาษ
G-Force ครับ
คนโดนยิงอะครับอันนี้หลบหน่อยนะ
ใครไปกระลาด
วิชั่นครับวิชั่นวิ่งไปตรงที่แอดมา
ประตูบีมีคนยิง
ประตูบีคนยิงเหรอ
เฮ้ยทำไม TIW มาผมเนี่ย
ระวังนะตำรวจกำลังมา
เฮ้ย TIW อยู่ตรงนี้นะครับ
แม่ง
ส่งประตูเอ
ดูรถข้างนอกให้ได้นะครับรถข้างนอกให้ด้วย
พูดทีละคนอย่าให้คนเข้าหลุดเข้ามาได้ผมบังไอ้นี่ให้แล้ว คนบนหอก็หมอบไว้ระวังโดนยิงกดตัว C
กันประตู A กันทีดิ
ประตู A มีโจ๊กอยู่บนหอคอยไม่ใช่เหรอ
ถ้าเกาไอชิบหาย ดีนะกูดักฟังตำรวจได้
อะไรนะชื่ออะไรนะ
ส่องก็ไม่ได้ส่องเฮ้ยฟังตำรวจไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกคุณต้า
อยู่ประตู A นะครับโจคู
โจคูอยู่ไหนบนหอใช่ไหม
ได้ครับไม่
อยู่ข้างล่างครับ
กำลังเข้ารอแป๊บ
รออาร์ตมาเมื่อกี้ใครตายรอเกิดเราไปซื้อของมาเลย
กูยืนทำไมวะ
เอ้ยใครวะ
GF
GF ระวัง GF Inception นะระวังโดนยิงหลังนะเมื่อกี้เพื่อนโดนยิงตรงนั้นไม่ใช่หรอ
ไม่
มันสไนมันน่าจะอยู่แถวเขา47
ปั๊มไหนกัน
9 4 7
ระวังนะตำรวจมา
1 1 1กูอยู่ B กับนูนูพวกกูอยู่ทาง C โอเค
แอดครับเมื่อไหร่จะรี
ขอบคุณมากคุณต้าที่บอก
เที่ยงคืนครับ
เอ้า <laughs> ตำรวจดักฟัง
ผมลืมแชร์คีย์ให้ทุกคนว่ะ
โอ้โห
กันไว้ให้ได้นะ ถ้าผมเอาทองออกไปได้ทุกคนก็สบาย
ไม่รู้นะเสียงมันลอดออกมาไม่รู้
แป๊บนึงกูปิดไมค์ในกันหน้าก่อนว่าไม่ต้องปิดหรอกอ่ะต่อให้
ไม่ได้ซื้อที่
ต่อให้ด้วย
เออต่อให้
ใช่
ใช่ใช่
กดยังไง
ต่อให้
กด scroll เมาส์
ตายแล้วกู
เราเลื่อนไปบนสุด
เดี๋ยวมันจุดเดียวกัน
อ่า
ยิงกันตายฮัลโหล
เออ vision เดี๋ยวไปจุดเดียวกัน vision วิ่งข้ามไปฝั่งนึง
แอดมินอันนี้อยู่นะ บอกเลยอ่ะ
ที่เดียวกันนะครับ
บอกว่าอะไร
vision เขาไป
แอดมินเขาปล้นอยู่ เอ้ยแงอยู่บอกเลย
เขายังไม่วางระเบิด
เลี้ยวเข้า ไม่รู้ไม่รู้
ยิงเลยครับ
ฮอมาฮอมา
เอายิงเลยยิงเลย
โอ้ยเขาได้แล้วครับ
อย่าเพิ่งยิงครับอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงรอมันจ่อก่อน
โอเคโอเค
เขาพามาสอนนี่ไงผู้เล่นใหม่วิธีการ
ลงแล้ว
จอดแล้วมาจอดแล้ว
ซื้อปืนยังรอมันจอดอะไรอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายสองตายสอง
ตำรวจครับผมเข้ามาครับ
โอ้ยชิต
ชื่ออะไรครับ
ตายสอง
ชื่ออะไร
ไปหนึ่งครับกำลังจะเมืองไหนครับอยู่เมืองไหน
ตำรวจมาฮอตายสองครับ
มาที่ไหนครับมาเมืองไหนครับ
โอ้ย
ไปซื้อปืนมายังครับ
โดนยังปะวะ
ยังครับยังไม่ได้เงินเลยครับ
ไปซื้อปืนก่อน เอาเงินคุณออกไปก่อนผมช่วยเขาปล้น
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วฮอตัวที่มา
ฮอหมดยัง
ตัวฮอหมดแล้วมอฮอหมดแล้ว
ยังมีบินอยู่เลยอ่ะ
เริ่มแหลมมากเลยอ่ะ
ตรงประตูซีมี snipe ครับ ตรงบนเขาประตูซีมี snipe
อย่าโผล่อย่าโผล่ถ้ามีก็อย่าโผล่ครับอย่าโผล่
โอเคครับ ผมนอนละ
คอยดูไว้เฉย
แอดอันนี้ผมใช้เงินผมก่อนได้ไหมอ่ะ
ปิดด้านหน้าครับปิดเอ้ย
ใช้
ถ้าสำเร็จแล้วอันนี้ใช่ไหม
ใช้เงินคุณไปเลย เพราะว่าผมให้แค่ล้านเดียว
คนอะไรวะ
ผมมีให้
ดูแม็ก ดูแม็ก
พร้อมยัง
โอเคมิสเตอร์ที
ไปแล้วดูแม็ก
ทีด้วย
อ่าฮ่า
โอเคผมเกือบครบแล้วเหลือแค่กล้องก็ครบหมดแล้ว
หัวหน้าแก๊งโดน
ซื้อกล้องก่อนนะ
โดนแล้วครับ โดนแล้ว
ถ้าผมซื้อกล้องนี้ผมไปได้แล้ว
เออหัวหน้าแก๊งเราตาย
มิสเตอร์นนท์โดนยิงจากไหนไปเสริม เพื่อนตายไปเสริมตรงนั้น
ต้องออกแก๊งปะครับหรือว่าอะไรอะ
บีครับ
นั่นแหละ55ข้างหน้า
ใช้ลูก7ลูก8
ต้องออกแก๊งครับหรือว่าอะไร
ฮะ ดูบีเหรอบี
ครับออกครับฮัลโหลอย่าเพิ่ง
ออกตอนนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดเยอะ
รู้จักประตู A ประตู B ไหมเนี่ย
ก็รู้อยู่
เฮ้ยขึ้นหอ
ออกแก๊งเลยเดี๋ยวผมดึงมาโอเคนะ ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งพูด
คุณ
เพื่อนเขาบอกกัน
TIW ครับกด C หน่อยครับกด C หน่อยไม่หัว
แอดมินผมเกิดนะครับ
Control S
เออ
เกิดซื้อปืนนะครับ
กด C เหรอครับ
ใช่ครับอย่าให้
ไปซื้อที่กันสโตร์เหรอครับ
ซื้อที่เลเบล
ได้ครับได้ครับ
เชิญเลย
ไม่ใช่เหรอครับหมอบ
ยังไงก็ไม่เสียเงินหนักอยู่แล้ว
Control S ครับ
ไหนไหนใคร
โอ้ย
ใครเกิดแล้วชื่อ
ลูกเจ็ดใช่ไหมเนี่ย
กด X กด X ครับกด X
ลูกเจ็ดเหรอใช้ปืนอะไรอ่ะ
บิ๊กเลสครับบิ๊กเลส
แกไม่ลงเว้ย
เอาใช้ปืนอะไรอ่ะโคตรแรงเลย
เลสยืนรอก่อนแป๊บนึง
ขายิงขานิดเดียวตายเลยอ่ะ
เราก็สุดให้
แอดเขาแจกเว้ย
มีคนยิงมาทางผมแล้ว
อาร์ตเขายัง
เมื่อกี้นึกว่าสะดุดหิน
มันกำลังเข้า
ประตู A ครับมีคนยิงนะครับ
เอ้ยอาร์ตต้องขับรถไป
กำลังวิ่งเลยกำลังวิ่งจะเข้าเอเลย
เกิดละ
บิ๊กเลสมากระสุน
โนโนอยู่หลังผมใช่ไหมเนี่ย
เอมีดักรอบนอกแน่
ใช่ครับ
โอเค
ไปกันทาง
แอดครับแอดครับ ดึงคนชื่อ ONX นะครับ
พี่ครับตำรวจมาประตู A นะครับ มัน
ไป
โผล่เข้ามาเข้ามานิดนึงอ่ะ
ดึงไปเร็วๆ
รีเบลต้องไปเองรีเบลต้องไปเอง
อ๋อโอเคครับเร็ว
แอดมินครับ
ใครไม่มีกล้องบ้างอ่ะ
ครับยิงเลยครับ
บิ๊กเลสมีกล้องบิ๊กเลส
ยิงครับ ยิงยิงยิงไปคนเก็บกระสุนเก็บกระสุนเก็บกระสุนเนี่ยไอโซเวียตเนี่ยยังไม่เข้าเก็บกระสุนเราไปประจำจุดเลยอาร์ตอยู่ในโดม
ประตูซี
อาร์ตอยู่ในโดมกับผม
ได้
กันให้อยู่กันให้อยู่ทุกคนกันให้อยู่นะ
ประตูซี
ประตูเงียบ
โซเวียตไม่ต้องเก็บโซเวียตมันคนละปืนให้บิ๊กเลสเก็บ
ครับครับ
ครับ
บิ๊กเลสได้ยัง
ทำไมเขาไม่กระจุกกันอ่ะ
เต็มกระเป๋ายังบิ๊กเลส
เต็มแล้วครับเต็ม
เฮ้ยโซเวียต
ออกไปเต็มแล้วออกไปออกไปออกไป
ประตู A ครับ มันยังไม่โผล่อ่ะ
ออกไปกันประตู A ออกไปกัน
ไม่โผล่ก็รอก่อนครับรอก่อน
กระจายมากันครับ
บิ๊กเลสออกไปโซเวียตออกไปออกไปจาก
ได้ครับแต่ว่า
ซ้ายออกไปเดินซ้าย
ไม่ได้เงินครับ
อันติเมตสองอาร์
โซเวียตรับกันครับโซเวียต
ขายได้แต่ไม่ได้เงิน
เฮ้ยมีสไนครับมีสไน
โซเวียตรับแกงยัง
ครับครับ
อยู่รับอยู่รับ
สไนเขาดีสิ
1 นาทีครึ่งอาร์ตรอ
ระเบิดทิ้งเลยนะครับ
เขา40นั่นอยู่ไหนวะ
กลัวจะยิงเพื่อนมากเลย
อาร์ตขี่รถไป
ฮะ
เอาขี่รถไป ต้องแชร์ใคร
โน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 
รถตำรวจมาครับรถตำรวจ
เมื่อกี้โนโนยิงป่ะ
ไม่ครับไม่ได้ยิงครับ
เอ้ยแล้วเสียงปืนใครวะ
อย่ามาอยู่ด้วยกันด้วย
โกโก้โกโก้แชร์
เข้าไปชาร์จก็เข้ายากอีกเอ้ย
ข้างหน้ามีคนนะครับ
มีรถมาแจก
หน้าผมอะผมเห็นหมวกมันอะ
เออ
มันจะวิ่งมาแล้วมันจะชาร์จแล้ว
โก โกโก้วิ่งเข้าโดมตรงนั้นแล้วไปเปิดประตูโดมอีกฝั่งหนึงใช่ไหมฝั่งข้างในธนาคารอะ
ใครวะเนี่ยมึงยิงทิ้งได้ไหมเนี่ยโซเวียต
ฝั่งในธนาคาร
วางระเบิด
ข้างกูเลยนี่หว่า เยี่ยม
เปิดทำไมครับเปิดทำไม
สองไปละสามแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เปิดอันนั้นนะเปิดอีกฝั่งหนึ่งฝั่งข้างในธนาคารฝั่งปิดวงกลมธนาคาร
เฮ้ยสไนนะมีสไนแล้ว
ผมจะเอารถเข้าไปทางนั้น
รับทราบทางนี้ไม่มีข่าวไม่น่าจะโดน
แล้วผมเราปิดฝั่งนั้นไว้ก่อนแล้วผมจะเอารถเข้าไปแล้วออกอีกประตูหนึ่ง
แต่รถไม่มีคน
ขับหนี
โอ้ยตำรวจมาบี
มีไหวไหม
โอ้เชิด
บีไม่ไหวครับ
บีบีบีแตก
อาร์ตเต็มผลทอง 30 วิ
ซีวิ่งไปช่วยเลยนะครับ
บีบีลงไหม
ตายหนึ่ง
กูบอกมึงทำไมวะ
มาช่วยหน่อยเร็ว
โอเคครับ
ตายแล้ว
มีประตู
สวยครับ
เยอะ
โนโนวัตคิวอะเป็นแล้ว
ขอครับขอเหลือตัวหนึง
บีเคลียร์แล้วเข้าเลย
10 วิ
แม่งทะลุบีแล้ว แม่งหันไปดูฝั่งไอ้นูนูทีเดียว
เฮ้ยคุมไว้อย่าเพิ่งแตกนะคุมไว้คุมดี
โกโก้คุมไว้เดี๋ยวผมอาร์ตเดี๋ยวอาร์ตกดเดี๋ยวผมไปช่วยประตูนู้น
โอ้ยผมไม่มีไปเลเบลด้วย
เดี๋ยวผมไปช่วยประตูเอ
เฮ้ยแต่ที่บ้านมีปืนอยู่ เดี๋ยวกลับไปเอาปืนที่บ้านคนดูรอแป๊บนึง1 นาที
คุณ PIW อ่ะ PIW อ่ะอย่างนี้อ่ะจุดตัวเองนี่
ครับ อ๋อโอเคครับโอเคครับงั้นผมวิ่งจับคุณละ
เดี๋ยวที่บ้านมีปืนเก็บอยู่
เมื่อกี้ผมคิดว่าผมจะวิ่งมาช่วยบีไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยววิ่งกลับจุดแป๊บ
จุดตัวเองครับ
มันระเบิดยังอ่ะ
โอเคครับ
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วไปหมุนสกอร์เมาส์ที่ตู้เลย
ประตูเอแน่นเลยนะฮัลโหล ผมตายแล้ว
ที่บ้านมีปืน
อยู่นี่เอฟตายว่ะ
ผมตายแล้วเนี่ยกำลังยิงสู้กันอยู่เมื่อกี้
มีเอ็ม10ชั่นอยู่เอ็ม10
ประตูบีประตูบีแตกแล้วครับประตูบีแตกแล้ว
ชั่นกันได้
แตกแล้วมันชาร์จอ่ะ
ตำรวจยืนหัวโดดอยู่เลยผมยิงไม่ได้อะ
ครับครับ
ผมมาธนาคารได้ไหม
ชื่ออะไรชื่ออะไร
แป๊บนึงผมจะเปลี่ยนเลเวลอ่ะไปคืนอ่ะ
เอ้ยถ้าแตกแล้วกระชับเข้ามาให้ใกล้โดมทองกันโดมทองไว้
โดมทองโดมไหนวะแอปกูไม่เคยมาปล้น
โอ้ดอกโคตรน้อยเลย
อะไร
บีแตก
เท่ากันหมด
แต่ยังมีคนเฝ้าเนี่ยนะเออดี
อันนี้ถือเป็นกิจกรรมไหมครับ
เออผมพาปล้นเฉย
แอดมินเซียนครับ
เบื่อใช่ไหม
ๆเห็น new player เยอะ
โอ้ผมยังไม่ได้ยิงใครเลยกระสุนเต็มแม็กเลย
เฮ้ยตรงโดมข้างประตูบีมีนะครับ
มันจะเข้ามาแล้วมันอะไรมาแล้ว
ทีบอกสถานการณ์บ้างสิ เกิดอะไรขึ้นบ้าง
เฮ้ยใครยิงอะไรอ่ะ
จะหมดแล้วเลยก็แล้ว
TIW ยิง